ดีใจดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน แล้วก็เอิ่มต้องขอบคุณขอบคุณทางแบรนด์นะคะ ที่เลือกหนูเป็น Friend of Joop ค่ะ
อ่าพูดถึงอันเนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมเอ่อครีมกันแดดอ่าไหนบอก
ค่ะ
activity ออกแดดของเราที่เราแบบว่าสู้แดดสุดๆเลยสิ
อ๋อ ต่อยมวย ว่ายน้ำ เทนนิส ขี่ม้า archery เล่นหมดเลยค่ะ หนูลุยหมดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแดดครีมกันแดดอะไรเงี้ยก็เป็นสำคัญ
สำคัญแต่จริง ๆ ถึงเราไม่ไม่ออกกำลังกายอะค่ะ แต่เราใช้ในทุกๆวันก็ดีนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนอะหนูก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้น แต่ตอนเนี้ยกลับมาใช้แล้วผิวพรรณมันสดใสทุกวันแล้วมันมันเหมือนบำรุงหน้าไปด้วยค่ะ
อืมอ่าสูตรที่เราชอบที่สุดก็คือสูตร
Water Gel ค่ะ สีฟ้าค่ะ
อ่าทำไมถึงชอบสูตรนี้ที่สุดคะ
อะไรนะคะ
ทำไมเบคถึงชอบสูตรนี้ที่สุดคะ
ไม่รู้สึกว่ามันใช้ง่ายค่ะ แล้วมันทาแล้วไม่ไม่เหนียวเลยค่ะ มันบางเบามากๆค่ะ
อืมอ่าสุดท้ายแล้วให้เบคฝากกับแฟนๆหน่อยสิ
ค่ะก็ขอฝากจุ๊บนะคะ กับทุกคนเลยนะคะ ปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์กับจุ๊บอีกเยอะเลยค่ะ ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะ ติดตามค่ะ
อ่าอ่าแบบนี้เราเรียกว่าตอนนี้เป็นน้องเบคสาวฮอตได้หรือยัง
ทำไมอ่ะคะ
เอามีเราแบบเราได้เจอเบคบ่อยมากเลยนะช่วงนี้
พรุ่งนี้เราเจอกันอีกนะ
<laughs> อ่า
ใช่ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้ออกมาเจอทุกคนทุกๆวันค่ะ
อืมเรียกได้ว่าครั้งนี้เป็นการออกอีเวนต์เดี่ยวครั้งที่สองแต่ว่าแฟนๆก็ยังมาให้กำลังใจอยู่
น่ารักน่ารักที่สุดเลยค่ะ แฟนๆก็แบบบอกเสมอว่าแบบถ้าว่างก็จะมาหาแล้วหนูก็แบบโอ้ขอบคุณนะคะ แบบแต่ก็เกรงใจถ้าสมมติว่าใครทำงานอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ว่าเทรนก็ขึ้นละโอ้โห
หนูยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยค่ะวันนี้เป็นไงบ้างตอนนี้
หรอก็คือเทรนขึ้นเลยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โห Amazing สุดๆ หนูรู้ว่าทั้งไทยแฟน inter fan หรือใครที่มาหาในแบบดูในจออะไรเงี้ยก็ support ในทุกๆทางตลอดก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ support ตลอดค่ะ
เรียกได้ว่าความร้อนแรงของพระอาทิตย์ก็สู้ความฮอตของเราไม่ได้อยู่เนาะ
ต้องใช้จุ๊บค่ะ
เออเอาอย่างนี้มาออกอีเวนต์เดี่ยวคุณพี่มีการแบบส่งกำลังใจมาให้หรือเปล่า
คุยกันตลอดค่ะว่าแบบเออน้องเบคสู้ๆนะคะ พี่ก็รู้ว่าเมื่อคืนเราไปถ่ายเอ่อ pilot มาใช่ไหมแล้วเราเดินทางกลับก็ค่อนข้างดึก พี่ก็บอกว่าน้องสู้ๆนะพรุ่งนี้เอาเท่าที่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึง pilot ที่พูดมาเมื่อกี้ใช่ตัวที่ official ได้ปล่อยออกมาหรือเปล่า spoil
ใช่แล้วค่ะ
อ่าน้องเบคพอ spoil ได้ไหม
อ่านิดนึงละกันชื่อเรื่องที่ทุกคนรู้แล้วก็คือ Uranus นะคะ ก็จะได้เห็นบทบาทใหม่ๆของฟรีนเบคนะคะ ก็เราตั้งใจมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ ก็ติดตามได้ที่ Idol Factory นะคะ กับ World Flow ค่ะ
พอ spoil เราได้ไหมทำไมมันต้องเป็นสองสามสองสี่หรือว่ามันเป็นแบบเรื่องของอนาคตข้างหน้าหรือว่า
เรียกว่าหลายๆวัยละกันค่ะ จะได้เห็นบทบาทเราใน different age group ค่ะ พูดได้แค่นี้นะ
อ่ะเอาพูดถึงบรรยากาศดีกว่าเมื่อวานไปถ่ายทำมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ ช่วงนี้ร่างกายก็น่าจะ weak เพราะว่าเราออกงานทุกๆวันค่ะ แต่เราก็เต็มที่เราก็สู้เราอยากเห็นผลงานที่ดีของเราในสุดท้าย แล้วก็เราก็อยากให้เราก็อยากทำผลงานให้แฟนๆได้ชมดีๆค่ะ
เอาพูดถึงบรรยากาศในกองเมื่อวานหน่อยสิเอาเอาเอา spoil บรรยากาศดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
spoil บรรยากาศเหรอคะทุกคนจะบอกว่าร้อนค่ะ เป็นเสียงเดียวกันว่าร้อนค่ะ ใช่แล้วก็มีการย้ายหลายๆโลค่ะ แล้วก็
อืม
ภาพสวยสวยมากค่ะ มีความ วินวินเทจค่ะ
อ่าอ่าเอาพูดถึง spoil แรกที่ official ปล่อยมาเบครู้สึกแบบพอใจกับ spoil นี้ขนาด
อ่ารูปแรกใช่ไหมคะ หนูรู้สึกว่า
ใช่
สีหน้าแววตาถือว่าดีเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าสื่อสาร character ได้ดีเลย แต่ว่าเอ่อต้องทำความเข้าใจกับ character อีกเยอะค่ะ เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปกันอีกเยอะมากๆค่ะ ก่อนที่จะถ่ายทำจริง
เห็นมันมีความแอบดูแบบมีความหม่นหม่นนิดนึงด้วยหรือเปล่า
ๆ ใช่ ในสายตาเรามันก็จะมีความ เศร้าๆนิดนึงแต่เพราะอะไรก็ต้องไปติดตามนะคะ
อืม อ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเรา เรื่องเศร้าเราก็จะมาพูดถึงว่าในใน หนังเรื่องเนี้ยเราจะได้เห็นความหวานของฟรีนเบคหรือเปล่า
maybe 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 นิดนึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เออ คิดว่าแบบว่าแบบมันจะมันจะอยู่ในหวานระดับไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้ในทฤษฎีสีชมพูก็แบบคนข้างรักแล้วนะ
ใช่ ค่ะ หนูว่าน่ารักดีค่ะ น่ารักคนน่าจะดูแล้วแบบโอ้ so cute น่ารักค่ะ
อืม อ่ะแล้วในอ่ะก็ขอแอบ spoil บทพี่ฟรีนหน่อยได้ไหมว่าของพี่ฟรีนเป็นยังไงบ้าง
อันไหนคะ
ในในตัวหนังตัวนี้
ในหนังใช่ไหมคะ ในหนังของพี่ฟรีนก็ เป็น character ที่ พี่ฟรีนน่าจะอยากเล่นมานานแล้วค่ะ
อืม เรียก
น่าจะไม่ไม่เหมือนคุณสามขนาดนั้นค่ะ
เรียกได้ว่ามันก็จะแบบตอนนี้ก็คือบทบาทที่เราได้รับในเรื่องใหม่ๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ตื่นเต้นเหมือนกันอยากอยากลอง challenge ตัวเองดูค่ะ
อืม แล้วน้องได้ดูแลพี่ฟรีนยังไงบ้าง
ดูแลทุกวันในทุกๆวันทำงานด้วยกัน เราก็จะแบบอ่าน้องเบคกินอันนี้นะหนูแบบพี่ฟรีนกินข้าวนะเอ่มเหนื่อยไหมเอาอะไรไหมก็จะถามกันอย่างนี้ทุกวันวันนี้เป็นไงบ้างแบบโอเคกับทุกอย่างไหมคะอะไรก็จะก็จะคุยกันในทุกๆเรื่องไม่มีอะไรคาใจกันค่ะ
อืม เรียกได้ว่าแบบว่าพอยิ่งได้รู้จักก็ยิ่งรักกันมากขึ้นยิ่งผูกพันกันมากขึ้นหรือเปล่า
เออสนิทสนิทมากขึ้นจากที่คิดว่าเออสนิทกันแล้วค่ะ
อืม ไม่คิดว่าระดับตอนนี้ของความสัมพันธ์ของเรามันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ก็เป็นพี่คนหนึ่งที่สนิทมากๆค่ะ
อืม ถ้าให้น้องเบคเปรียบเทียบพี่ฟรีนเป็นอะไรสักอย่างในชีวิตเราอะความแบบ อะไรที่เราต้องแบบสักอย่างหนึ่งอยากเปรียบเทียบพี่ฟรีนเป็นอะไร
อ๋อ อืมเป็น safe zone ของเราละกันค่ะคนที่เราคุยได้ทุกเรื่องเขาคุยกับเราได้ทุกเรื่อง อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจค่ะ
อืม เรียกได้ว่าเดี๋ยวปลายปีนี้แต่ตอนนี้ไปเราก็จะได้เห็นผลงานเรื่อยๆอ่า
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งเอ่อหนังของหนู มี เอ็ม วี พี่ฟรีนแล้วก็มีอีกหลายๆโปรเจกต์ค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายอ่ะให้น้องเบคฝากถึงแฟนๆหน่อย
ค่ะ บ ก็ขอฝากนะคะ ฝากจูฟกับทุกคนเลยนะคะ ลองใช้กันดูนะคะ แล้วก็หนูก็ขอฝากฝากหนังของตัวเองด้วยนะคะ ยี่สิบเก้า June นะคะ Long Live Love แล้วก็ฝากโปรเจกต์ของ Idol Factory ทั้งหมดเลยนะคะ ติดตามได้ที่ Idol Factory ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อย